ยังอยู่ในช่วงรู้เล่นๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวจะบอกไว้นะคะ ว่าเราจะมาพูดคุยกับคุณนัทหรือว่าดีเจมัฟไซต่อในเรื่องของการเริ่มจากเขาสะสมก่อน หรือว่าเขาชอบเล่นๆหรือจริงๆเขาชอบจริงๆถามเลยดีกว่า เด็กๆเลยเนี่ยฟังเพลงแบบนี้อยู่แล้ว หรือว่ามาชอบตอนโต
ชอบตอนโตครับผมก่อนหน้าที่จะเป็นเพลงไทยอ่ะต้องพูดก่อนว่าผมสะสมแนวอื่นมาก่อน
แนวไหนคะ
ก่อนหน้านั้นมี โซลฟังก์แจ๊สดิสโก้มาถึงพวกแอฟริกันอะไรพวกนี้ก็จนมาเจอพวกแผ่นลูกทุ่งหมอลำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกที่ชอบเพราะว่า production มันใกล้เคียงกับ แผ่นแอฟริกันที่สะสมหรือว่าพวกอีธิโอเปียหรือว่าเรเก้อะไรก็พอยิ่งเก็บยิ่งฟังมากขึ้นยิ่งเจอมากขึ้นมันก็เห็น
ค่ะ
production มันเริ่มแตกต่างแล้วว่ามันมีอันที่เหมือนกับคนอื่นเหมือนประเทศอื่นกับอันที่เป็นของไทยแท้ๆเลย
อืม แบบยูนิคมาก
ใช่
หมอลำเป็นรูปแบบเพลงลาวโบราณในประเทศลาวและภาคอีสานของประเทศไทยครับ รวมทั้งลำตัดในภาคกลางก็จัดว่าเป็นหมอลำประเภทหนึ่งด้วยเช่นกันคำว่าหมอลำมาจากสองคำรวมกัน ได้แก่หมอ หมายถึงผู้มีความเชี่ยวชาญ และลำหมายถึงการบรรยายเรื่องราวต่างๆ ด้วยทำนองอันไพเราะ ดังนั้นหมอลำจึงหมายถึงผู้ที่มีความชำนาญในการบรรยายเรื่องราวต่างๆ ด้วยทำนองเพลงครับ
หมอลำมันก็จะมีบางยุคที่แบบพูดเกี่ยวกับความรักไปจนถึงเรื่องเมา
อืม
จนไปถึงเรื่องอยู่แบบอยู่กับธรรมชาติถ้าเกิดยุคแรกก็จะมีพวกวงรังสิมันก็จะมีชวีวันดำเนินบานเย็นรากแก่นสุมาลีป้อมเขตทองคำเพ็งดีเคนดาราเหลาเคนดาราเหลาก็จะเป็นพวกมีมุกลามกเข้ามาเยอะ
อืม ถ้าเกิดร้องได้ก็ต้องโชว์รุ่นเลยอะว่าใช่แน่
เสียงมันจะโดนปั๊มอยู่มันจะเป็นร่องอยู่
ๆแล้วเปิดแบบเป็นดีเจตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
เล่นครั้งแรกประมาณปี 2000 มั้งครับครั้งแรกดีเจที่อังกฤษก่อน
ค่ะ อืม
พอเริ่มเปิดตรงนั้นปุ๊บมันก็เหมือนเปิดแผ่นได้เงินได้เงินก็ซื้อแผ่นใหม่ซื้อเพิ่มมันก็เป็น
อืม
routine เป็นอย่างเงี้ยพอกลับมาเมืองไทยก็ไม่ได้เปิดแผ่นอะไรเท่าไหร่ก็ ซื้อเพลงอย่างเดียว
ค่ะ
พอมันเก็บมาได้สักพักนึงเริ่มทำมาเป็นเหมือน mix CD ครับก็คือว่าเอาเพลงมารวมกัน mix เราก็เริ่มส่งตามค่ายต่างประเทศฟังส่งไปให้คนรู้จักที่ทำงานอยู่ใน
อืม
music industry อยู่แล้วก็คือเริ่มส่งไปให้เขาฟังเริ่มอะไรเขาก็มี
ค่ะ
การตอบรับว่าเอ้ยชอบเพลงไทยสมัยก่อนอะไรอย่างนี้
อืมอืม
คือคอนเซปต์แรกมันไม่ใช่แค่โปรโมทเพลงไทยอย่างเดียวอยู่แล้วมันคือทั้งเพลงไทยทั้งแอฟริกันปากีสถาน
อืม
ฟังก์โซลเรเก้คือหลายๆแนวรวมกันซึ่งเพลงมันสามารถต่อเนื่องกันได้ครับ
ศิลปินที่เราเคยไปตามหามาแล้วก็พาเขามาเล่นมาอยู่ในงานที่เราจัดเนี่ยมีอะไรที่แบบน่าประทับใจบ้าง
ตอนนั้นที่จัดดาวบ้านดอยเขาก็ตกใจไม่คิดว่าคนมันจะมาเยอะขนาดนี้แล้วแต่ละคนก็คือ
ค่ะ
มีทั้งคนไทยญี่ปุ่นฝรั่งมาดูเขาแล้วทุกคนคือรู้จักเขาอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เวลาผมจัดงานคือไม่ได้ทำเวทีครับ
ค่ะ
ก็คือว่าคนมันก็จะเข้ามาชนก็เลยต้องเหมือนดันคนสู้กับคนด้วย
ค่ะ อืม
เขาก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่งานเหมือนที่เขาเคยเล่นว่าเป็นเวทีใหญ่มีหางเครื่องเยอะๆคือมันเป็นแค่คนคนหนึ่งกับวงอยู่เลเวลเดียวกันให้คนเต้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็เหมือนแบบว่าไม่เคยเจออารมณ์นี้เท่าไหร่แต่เขาก็บอกว่าเอออย่างนี้มันก็ดูกันเองดีก็ชอบอะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะ
ดาวบ้านดอนเป็นนักร้องนักแต่งเพลงหมอลำที่มีชื่อเสียง ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องดาวบ้านดอน ดิ้นรนสู้ชีวิตทำไร่ทำนา เก็บเงินเพื่ออัดแผ่นเสียง เพลงหนุ่มยะโสธรที่เขาแต่งเอง ไปตระเวนแจกตามสถานีต่างๆ จนเข้าตานักจัดรายการที่101และถูกชักจูงให้มาเป็นนักร้องประจำคณะหมอลำเพชรสยาม และมาโด่งดังอย่างสุดๆ จากเพลงลำเพลินเจริญใจ งานเพลงชุดยอดตำลึงชุมแพครับ ก่อนที่จะประกาศปิดวง แต่ก็ยังคงผลิตงานเพลงของตัวเองออกมาเรื่อยๆ
ตอนที่เรามาทำเอามารวมเป็นเพลงของเราที่ทำเป็น compilation เคยไปเจออะไรที่มันยากลำบากไหมในการที่จะหาอะไรสักอย่าง
มันก็เจอเยอะครับมันก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราไปผ่านกับค่ายเพลง ทางค่ายเพลงเขาจะไม่มองเหมือนกับคนที่แต่งหรือศิลปิน ที่จะมอง
ค่ะ
เขาจะมองว่าเป็นธุรกิจว่าอันนี้เขาจำเพลงนี้ได้เพราะขายดีมากสมัยก่อนแต่ว่า
อืมค่ะ
information เขาก็จะไม่มี
อืม
ทางนี้เราก็ต้องไปหาศิลปินเช่น2 อาทิตย์ที่แล้วผมไปหาทองหวดฝ่ายเทศเป็นมือซอมือหนึ่งของอีสานอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าเป็นแบบเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
3 เดือนที่แล้วก็เหมือนไม่สบายมือไม่ดีอะไรเงี้ยก็ติดต่อค่ายนู่นติดต่อคนในกรุงเทพติดต่ออะไรไปก็ไม่มีใครช่วยเหลือผมก็เลยเริ่มที่จะไปหาศิลปินพวกนี้เพื่อเอาเพลงของเขามาใช้แล้วก็สามารถทำเรื่องลิขสิทธิ์ติดต่อให้กับตัวเจ้าของศิลปินศิลปินเจ้าของเพลงเลย ก็พยายามผลักไป
อืม
direction นี้มากกว่าถ้าเกิดมีตัวนี้มีแผ่นตัวนี้ออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วเป็น
ค่ะ อันนี้เป็นอะไร
compilation เพลงไทยที่ตอนนั้นทำ
ค่ะทำเอง
ก็ ทำกับค่ายที่อังกฤษครับชื่อว่า Soundway ก็ทำเป็นรวมเพลงไทยมีตั้งแต่ชวีวันดำเนินอนุมาสิงห์สิริเทพพรเพชรอุบล
ค่ะ
เพชรพินทองไวยพจน์แล้วแต่
ค่ะ
ก็เหมือนรวบรวมมาแล้วก็โปรโมทที่ต่างประเทศส่วนใหญ่ ตาเพชรพิน
ในส่วนของเรื่องของการผลักดันเพลงไทยไปต่างประเทศมองว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้มันก็มีเริ่มมีกระแสเริ่มเข้ามาแล้วครับแต่ว่ามันก็จะอยู่ที่ว่า จะทำให้กระแสมันอยู่นานในตลาดต่างประเทศได้ขนาดไหนบางทีคนไทยที่ขายแผ่นอย่างเงี้ย
อืม
ก็มองว่าอุ้ยตอนนี้ราคาแผ่นไทยมันขึ้นเพราะต่างประเทศสนใจก็ต้องขายแพงๆ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันคือถ้าเกิดคุณยิ่งขายแพงมากขึ้นเท่าไหร่คนมันก็ยิ่งซื้อน้อยลงพอคนซื้อน้อยลง
อืม
กลุ่มมันก็อาจจะเปลี่ยนประเทศก็ได้ เพราะว่าตอนนี้คือมันไม่ใช่ว่าสนใจเฉพาะเพลงไทย มันคือทุกประเทศทั่วโลกเกิดขึ้นหมด สมมติถ้าเกิดคนไทยมันไม่ช่วยกันผลักเรื่องนี้เขาก็ไปประเทศอื่น
อืม
มันก็มีประเทศอื่นให้เลือกเยอะแยะไปสำหรับตลาดต่างประเทศนะฮะ
เมื่อปี 2513 ภาพยนตร์มนต์รักลูกทุ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงกระหึ่มให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทย ประพันธ์และกำกับโดยรังสีทัศนพยัคฆ์ทำรายได้ถล่มทลายทั่วประเทศถึง 13 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ และฉายติดต่อกันนานถึง 6 เดือน คู่พระนางก็คือไอ้คล้าวกับทองกวาว ที่รับบทโดยมิตรชัยบัญชากับเพชรลาชาวราชครับ ส่วนคู่ร้องก็คือแว่นกับบุปผา รับบทโดยนักร้องลูกทุ่งอย่างศรีไพรใจพระกับบุปผาสายชนครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างชื่อเสียงให้กับทั้งสองคู่เป็นอย่างมากด้วยครับสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้จำนวน 14 เพลง ยังครองใจหลายๆคนจนถึงทุกวันนี้ เช่นเพลงมนต์รักลูกทุ่ง 10 หมื่น น้ำลงนกร้องเป็นต้นครับ
ถึงตอนนี้นะคะคงต้องถามว่าได้อะไรจากการ สะสมขอแบ่งเป็น2อันนะ อันแรกก็คืออาจจะเป็นความชอบแบบเป็นสิ่งที่กำลังเล่นๆอยู่ตามคอนเซปต์ของรายการของเรา
ครับ
กับยุคที่2คือมันผ่านพ้นมาจากช่วงเล่นๆแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงจริงจังแล้วได้อะไรจาก2ช่วงนี้บ้าง
ช่วงแรกก็คงได้เพลงเพิ่ม อันนี้พูดได้เลยว่าได้เพลงเพิ่มได้ความรู้เรื่องเพลงเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ได้ประวัติได้แผ่นได้อะไรพวกนี้ ซึ่งตรงนี้สำหรับผมมันสำคัญมาก พอตอนนี้สิ่งที่ได้ก็คือ เราเริ่มได้เจอศิลปิน เราเริ่มได้เจอ ได้ร่วมงานกับศิลปิน ได้เจอกับคนที่เป็นเจ้าของเพลงที่เราพยายามโปรโมท
อืม
ได้อะไรตรงนี้ แล้วบางคนมันก็ลำบากอยู่ เราก็ได้ไปช่วยเขาตรงนั้นขึ้นมาก็ ถือว่าโอเค
แผ่นทั้งหมดในร้านมีประมาณกี่แผ่นคะ
หมื่นสองหมื่นครับ
เอาละค่ะและนั่นก็คือสิ่งที่เรามาในร้านนี้วันนี้นะคะสุดแรงม้ากับคุณนัทหรือว่าดีเจม็อบไซนะคะก็คิดว่าทุกๆคนก็คงจะได้รับอะไรไปวันนี้อย่างน้อยนะจ๋าว่าอย่างแรกเลยจ๋าเนี่ยกลับไปขอเริ่มฟังเพลงไทยก่อนเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สำหรับน้องๆที่ทำอะไรเล่นๆอยู่ก็ฝากไว้ให้ว่า ทำอะไรก็ได้ก็ ลึกไปกับมัน หา information จริงๆ research จริงๆ แล้วก็ต้องหาความรู้ในรอบด้านนะสมมุติ จะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องหา รากของมัน ถ้าเกิดหาไม่หารากเอาแค่หาแค่ surface หาอะไรที่แค่อยู่ข้างอยู่แค่เปลือกมันก็ได้แค่เปลือก แต่ถ้าเกิดจะทำอะไรก็ต้องทำให้เต็มที่ต้องทำให้สุด
โอ้โห นี่ก็แค่เริ่มจากความชอบเสร็จเป็นแรงผลักดัน
ค่ะ ใช
ที่ทำให้เพลงลูกทุ่งไทยของเรานะครับออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกครับเยี่ยมจริงๆช่วงนี้พักกันก่อนครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาสู่รู้กับแบงค์กับพี่จ๋ากันต่อใน
่
V LiveBRARY ครับ